ปัญหาโลกแตกจ้า ปัญหาโลกแตกนะคะสำหรับหัวข้อของเพจ A Single Mom นะคะเป็นการไลฟ์ที่อยู่ชายหาดนะคะ แล้วก็เป็นการแก้ตัวในเรื่องของการ ที่สะดุดไลฟ์เมื่อสักครู่จากเพจกูรู หัวข้อนะคะมาขอบคุณโบนัสให้กับทุกคนนะคะที่ติดตามจี้สำหรับไลฟ์คราวก่อนนะคะ คนเข้ามาดูแบบ 300 กว่าคน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่นะคะทำให้จี้ แปลกประหลาดนะคะใจเป็นอย่างมากนะคะว่าทุกคนให้ความสนใจต่อเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกของการเป็นแม่ที่รักลูกนะคะจนนะคะเป็นการเตือนว่าอย่ารักลูกจนลืมรักแม่นะคะหลายๆคนก็ คือว่ามันมาจากใจตัวจี้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราทุ่มเทให้กับลูกมากๆๆๆๆนะคะ จนแบบ คนเป็นแม่เราเนี่ยก็คอยนะคะ คอยการที่เราจะไปบอกรักท่านด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นไลฟ์ที่ออกจากใจนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เราเป็นทั้งแม่แล้วก็เป็นทั้งลูกอยู่ เพราะว่าคุณแม่ก็ยังแบบแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็อายุเยอะแล้วนะคะ ดังนั้นการบอกรักทั้งลูกทุกวันบอกรักทั้งแม่ทุกวันก็เป็นหน้าที่ที่เราสมควรจะทำโอเคไหม เลิกอายเลิกเขินนะคะ เพราะว่ามันก็เราก็อยู่กับเวลาแต่ละคนที่น้อยนิดน้อยนิดอะนะ ยิ่งใช้เวลานะคะชีวิตมากไปเท่าไหร่ เราก็เหลือเวลาน้อยลงน้อยลงในเรื่องของการใช้ชีวิตของเรานะวันนี้นะคะหัวข้อไลฟ์ของเพจ A Single Mom มาอีกแล้วนะคะ ปัญหาโลกแตกอย่างที่บอกตั้งแต่ท่อนว่าเปิดไลฟ์นะคะว่าปัญหาโลกแตกอะนะคะว่าจะเลี้ยงลูกยังไงให้ได้ดีนะคะคำถามก็คือว่า ดีในความรู้สึกของแต่ละคนอะเป็นอย่างไร สำหรับบางคนนะคะเลี้ยงลูกนะคะต้องการแค่นี้ก็ดีใจแล้ว ต้องการแบบนี้ก็ดีใจแล้ว ต้องการแบบนั้นดีใจแล้ว คือแม่แต่ละคนน่ะมีความต้องการที่นะคะต้องการให้ลูกน่ะ ในแบบที่แตกต่างกันไปจี้ถึงบอกว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกนะคะ จะเอาลูกเราไปเปรียบลูกคนเปรียบเทียบลูกคนอื่น เอาลูกคนอื่นมาเปรียบเทียบลูกกับลูกของเรา เฮ้ยเรายังไม่แบบไม่เปรียบเทียบกับใครเลย เราก็เหมือนใคร ใครก็ไม่เหมือนเรา เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ต่างมีเอกลักษณ์พิเศษของแต่ละคนอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ตัวเราเนี่ยถ้าตั้งสเปคนะคะตัวเราเนี่ยถ้าตั้งสเปคว่าเราเป็นคนที่ให้กำเนิดลูก แล้วเราตั้งสเปคว่าลูกต้องเป็นแบบนี้มันก็ไม่แฟร์เข้าใจไหมคะเพราะอะไรเพราะลูกเราเกิดมาก็ต้องมีแบบเฉพาะของลูกเราอีกเข้าใจไหมคะดังนั้นสำคัญที่สุดการยืดหยุ่นการที่เราจะต้องยอมรับให้ได้ว่า ลูกจะเป็นอะไรก็ตามเป็นแบบไหนก็ตามเรารับได้ในทางที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดในเรื่องของจริยธรรมนั่นแหละเป็นสิ่งที่เราควรจะนะคะทนุถนอมและก็สอนลูกไปนะคะแล้วทีนี้หลายๆคน นะคะก็เลยมีเรื่องราวของว่าเอ๊ะจะปลูกฝังเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะคะศีลธรรมให้ลูกได้ยังไงนะคะเพราะเด็กสมัยใหม่ไม่เข้าวัด นะคะไม่ได้ไปตามแบบพ่อแม่เข้าวัดเหมือนสมัยเราอันนี้เห็นด้วยนะคะดังนั้นจี้ก็บอกแบบกำปั้นทุบดินไปเลยนะคะว่าเอางี้ละกันคุณอยากให้ลูกมีศีลมีธรรมนะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังไงสอนด้วยคำพูดมันไม่ดังเท่าสอนด้วยการกระทำ จริงนะคะ ถูกต้องไหมถ้าคุณทำให้ดูนะคะมันจะสอนดังกว่าการพูดแล้วคุณจะไม่เจ็บคอด้วยนะคะคุณจะไม่เจ็บคอด้วยเลยนะคะดังนั้นการที่จะสอนใครสักคนหนึ่งทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องอยู่ที่ว่าเราสอนตัวเราแล้วหรือยัง เราลองใช้แล้วหรือยังตกผลึกแล้วหรือยังว่ามันดีเราจึงต้องทำเป็นอุปนิสัยก็เรียกว่าสันดานเก่าเนี่ยเราถูกขัดเกลาออกไปเราจึงเลือกสันดานใหม่ก็คือนิสัยดีๆใหม่ๆมาเป็นอุปนิสัยคือนิสัยที่สองของเราถ้าเมื่อเราทำเรื่องอุปนิสัยที่สองของเราจนนะคะลูกมองเห็นนะว่าเฮ้ยแม่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะแล้วเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทำให้บ้านมั่นคงขึ้นทำให้บ้านมีความสุขบ้านมากขึ้นทำให้บ้านมันสะอาดมากขึ้นนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่คุณกำลังสอนลูกโดยที่ไม่ต้องพูดดีกว่าไหม ดีกว่าไหมนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวแบบว่า ตอบโจทย์นะคะตอบโจทย์แบบกำปั้นทุบดินดังนั้นใครอยากให้ลูกเป็นยังไงทำที่ตัวเราทำที่ตัวเราแต่สำหรับตัวจี้เองที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้นะคะเพราะว่า single mom อย่างจี้เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเดี่ยวมาเนี่ยเอาพูดง่ายๆ18 ปีนะคะพูดง่ายๆก็คือแทบจะแบบตลอดเวลา18 ปีนั่นแหละนะคะที่ทนุถนอมแล้วก็เลี้ยงลูกมาตามลำพังนะคะแล้วก็ ช่วงเวลานะคะช่วงเวลาของการตั้งครรภ์ของจี้นะคะเมื่อรู้ว่ามีปฏิสนธินะคะมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในท้องจี้แล้วนะจี้ก็เตรียมตัวนะคะเตรียมตัวเพราะอะไรเพราะว่าพื้นฐานจี้เป็นคนที่พ่อแม่ถูกพ่อแม่ทิ้งไปท่านจะทิ้งด้วยอะไรก็ตามไม่เป็นไรแต่ทุกวันนี้รักท่านทั้งสองมากนะคะอันนั้นเป็นเรื่องของแบบว่า ประสบการณ์ชีวิตที่สอนให้เรารู้ว่าถ้าเรามีลูกเราจะไม่ทิ้งลูกเลยนะคะ มันเป็นเรื่องบอกว่าถ้ามีลูกจะไม่ทิ้งลูกเลยถ้ามีลูกจะทำสิ่งที่เป็นแม่บทที่ดีให้กับลูกอันนั้นเป็นเรื่องราวจากการที่เราพบความเจ็บปวดนะคะเราพบในเรื่องของการสอนนะคะจากประสบการณ์ชีวิตของเราอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่บอกว่าก็ดีใจจนทุกวันนี้นะคะถ้าเราไม่เจอเหตุการณ์ในแบบนี้เมื่ออดีตนะคะเราก็จะไม่เป็นเบ้าหลอมปัจจุบันเข้าใจไหมคะดังนั้นเรื่องราวชีวิตทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเรามันเป็นเรื่องดีทั้งนั้นเป็นเรื่องดีทั้งนั้นนะคะไม่ไปต้องเสียใจอดีตเลือกเกิดไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่ปัจจุบันเลือกได้มีสติได้ทำเรื่องที่ดีสืบต่อเนื่องไปดีกว่าเยอะเลยดีกว่าเยอะนะคะ เท้าความไปตั้งแต่มีเรื่องรู้ว่าท้องลูกแล้วนะคะ เป้าหมายตอนท้องตั้งท้องนะคะคือเป้าหมายเหรอก็ต้องบอกว่าเป้าที่เคยทำในอดีตสำเร็จได้ดีงามก็คือตักบาตรเกือบทุกเช้า นะคะ เคยเล่าใช่ไหมคลิปที่แล้วเล่าก็คือว่าภาย ระหว่างที่ประมาณ9เดือนนะคะตีไป9เดือนเนี่ยไม่ตักบาตรแค่5วันตอนท้องเขานะคะนอกนั้นก็คือจะตักบาตรทุกเช้าทุกเช้าเช้านะคะพระที่เดินบิณฑบาตจะรู้ว่าโยมที่ตั้งท้องเนี่ยนะคะจะต้องตักบาตรจะฝนตกจะอะไรยังไงฝนไม่ตกก็ต้องตักบาตรนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องบริบทหนึ่งบริบทที่2นะคะเขาบอกว่าถ้าฟังเพลงคลาสสิกสมองลูกจะฉลาด ก็เป็นไงสมัยนั้นต้องไปซื้อเทปใช่ไหมได้เทปคลาสสิกมาก็เปิดเสร็จเรียบร้อยก็คุมโปงให้ลูกฟังแล้วแม่เป็นไงแล้วแม่อย่างเราเป็นไงดูทีวี <laughs> คือเราตอนนั้นเรานึกว่าเราฉลาดล้ำนะคะคือตาเราดูทีวีแต่ลูกเราฟังเพลงคลาสสิกนะคะแต่ทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันมันก็คือว่า ประสาทน่ะนะคะประสาทเราก็เข้าใจว่าเราแยกประสาทลูกก็ฟังเพลงคลาสสิกไปแม่เราก็ดูละครดูทีวีดูข่าวดูหนังอะไรตรงนี้ไปอะไรเงี้ยคือด้วยใจเราคิดอย่างนี้นะคะแต่ว่าผลออกมาเป็นยังไงนะคะตอนนี้ก็คือว่าลูกชายก็อยู่ในแนวทางที่ดีนะคะเกรด 4 ทุกวิชาก็ถือว่าน่าจะเป็นบทนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าไม่มีหลักวิทยาศาสตร์ในการที่จะมายืนยันว่าถ้าเรานะคะใช้ประสาทส่วนบนทั้งหมดรับรู้นะคะในเรื่องของจอทีวีส่วนลูกนะคะอยู่ในท้องเราเราเอาเทปคลาสสิกมาเอาวางที่หน้าท้องแล้วลูกจะได้รับในเพลงคลาสสิกอันนี้ยังไม่มีวิทยาศาสตร์ยืนยันแต่ประสบการณ์ทำมาแบบนี้นะคะอ่ะก็ทำอยู่นี้เรื่อยๆนะคะแล้วก็ลูบท้องนะคะบอกลูกอยู่สม่ำเสมอแล้วเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนท้องใหญ่ต้องผ่าตัดคลอดพอได้กำหนดเวลาในการคลอดเป็นการคลอดก่อน ก่อนเขาเรียกว่าก่อนกำหนดนะคะก่อนกำหนดเกือบเดือนนะคะ แต่นะคะเราได้ฤกษ์ยามมาปุ๊บเราก็มาบอกลูกฤกษ์ยามนี่คือพ่อของลูกเขาไปขอมานะคะพ่อของลูกเนี่ยเขาไปขอจากซินแสมาว่าเด็กต้องเกิดวันนี้นะเวลาเท่านี้นะ แล้วเป็นการคลอดก่อนกำหนดแบบเป็นเดือนอะนะคะแต่มันก็แปลกมากนะคะว่าเด็กเขารับรู้ได้ตั้งแต่อยู่ในท้องอะเพราะเราบอกลูกอยู่เรื่อยคลอดวันนี้นะเวลานี้นะคลอดวันนี้นะคะเวลานี้นะคะคือพูดกับลูกตลอดนะคะปรากฏวันที่คลอดนะคะวันที่คลอดหมอนัดก่อนกำหนดเวลาในการคลอดเป็นเดือนน้ำคร่ำแตกในวันนั้นเลยนี่เป็นการยืนยันว่าเด็กอยู่ในท้องรับรู้จากการพูดคุยสนทนาของเราได้นี่ยืนยันนะคะ ยืนยันและ confirm ยืนยันและ confirm ในตรงจุดนี้นะคะเพราะว่าอันนี้เราก็แนะนำไปอีกคนหนึ่งที่มาขอตั้งชื่อให้เด็กที่กำลังคลอดเมื่อเดือนที่แล้วนะคะแล้วก็การคลอดก่อนกำหนดนิดนึงนะคะเขาก็มาเขาเรียกว่าใช่เป็นการคลอด เขาบอกว่าอะไรนะแล้วจะได้เหรอพี่เราก็เอาประสบการณ์เราไปบอกเขาเราบอกน้องบอกลูบท้องบอกเด็กได้เลยลูบท้องบอกเด็กได้เลยว่าคลอดวันที่ตั้งชื่อนะ แล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะราบรื่นแล้วตอนนี้เขาก็ไปทำตามปรากฏว่านะคะการคลอดก็สำเร็จราบรื่นในวันเวลาที่เรากำหนดโดยให้แม่ไปลูบท้องบอกลูกนะอันนี้เอาประสบการณ์มาบอกเอาประสบการณ์ในอดีตมาบอกให้ฟังนะคะทีนี้ขณะที่เลี้ยงลูกนะคะขณะที่เลี้ยงลูกลูกออกมาแล้วนะคะจะเลี้ยงลูกอย่างไร เอาไปว่าเล่าวันหลังไหมเล่าวันหลังดีไหมนะคะเอาคร่าวๆเนาะเรื่องราวของนะคะวิชาความรู้ในการที่เราจะซื้อนะคะหลักวิชาการมาเลี้ยงลูกเนี่ยจี้บอกเลยว่ามันมีหนังสือเยอะแยะมากมายมากมายมากมายในการเลี้ยงลูกวันนี้จี้มาเตือนไว้นิดนึงนะคะว่าเลี้ยงลูกนะคะตามแบบฉบับของการที่ ฝ่ายวิชาการที่เขาทำมาทางยุโรปอ่ะบางทีอาจจะไม่ได้ใช้ได้ดีสำหรับฝั่งนะคะคนไทยเรามันมีอยู่ข้อหนึ่งที่จี้แบบว่าจำไม่ได้ว่าเป็นหลักวิชาการที่ไหนที่บอกว่าถ้าเด็กเล็กๆนะคะเขาดื้อต้องเอาเขาเนี่ย ไปจับขังไว้ที่ห้องมืด อันนี้จี้บอกว่าสัญญาณอันตรายไม่อยากให้ใครทำ ถ้าใครยังอ่านตำรานี้อยู่นะคะจี้บอกเลยว่าจี้เอามาเตือนด้วยใจรัก แล้วคุณจะไม่เกิดความบาดหมางจิตใจลูกแล้วคุณจะไม่นะคะสูญเสีย ความไว้เนื้อเชื่อใจจากลูกเลยถ้าคุณไม่ทำตาม เพราะว่านี่จี้มาวิเคราะห์หาสาเหตุนะคะไม่ว่าเรารักลูกขนาดไหนก็ตามนะคะมันจะเป็นเรื่องของนะคะหลุมดำอะหลุมดำที่เรามอบให้ลูกตั้งแต่ เด็กๆอ่ะ ด้วยความที่เขาจะดื้ออะไรต่างๆคือมันเป็นธรรมชาติของเขาแล้วดื้อจนกระทั่งเราควบคุมเขาไม่ได้ในขณะนั้นจริงๆแล้วเราไม่ตั้งใจควบคุมเขาหรือไม่ตั้งใจดูแลเขาหรือความวุ่นวายของชีวิตเราเนี่ยมันทำให้เราก็เลยมองดูว่าเขาเกินไปเกินเหตุเกินไปจริงๆแล้วอุปนิสัยความซนมันเป็นคุณสมบัติของเด็กโดยเฉพาะเด็กผู้ชายนะคะตอนนั้นเนี่ยจี้ก็ไปอ่านหนังสือตรงนี้แล้วจี้ก็ใช้หลักวิชาการของคนอื่นมากเกินไปนะคะลูกจี้ดื้อมาก ไม่ค่อยได้ตีนะคะก็คือเรื่องตีจะไม่ค่อยตี แล้วมีความรู้สึกไม่อยากตีเพราะว่าประสบการณ์ที่เราโดนตีมันก็บาดเจ็บ เลยเราเลยใช้บริบทใหม่เอาลูกไปจับห้องขังในห้องมืดๆซึ่งมันน่าจะเจ็บปวดในความรู้สึกของเขาอะเดี๋ยวซึ่งที่ต้องไปถามเขาอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นความรู้สึกไงมันเป็นความหวาดกลัวความหวาดกลัวในตรงนั้นมันน่าจะแบบ น่าจะน่ากลัวมากกว่านะคะอันนี้คือข้อพลาดนะคะอันนี้เอาข้อพลาดมาบอกให้ฟัง ถ้ามีลูกอย่าทำเด็ดขาดอย่าทำเด็ดขาด ความรู้สึกตรงนี้นะคะที่ยังต้องไปขอโทษเขาอะนะคะ ไปถอดไปถอนเขาเพราะว่าทุกวันนี้ถึงแม้จี้จะบอกรักเขาทุกวันทุกวันทุกวันบางทีเขาก็ถามใช่เหรอเพราะว่าความจำในอดีตน่ะที่มันฝังในตัวเขาน่ะมันจะยาวนานกว่าความดีทั้งหมดที่เราทำให้เขาอันนี้คือเอามาจากใจนะคะพอพูดตรงนี้แล้วไปต่อไม่ได้เลยไปต่อไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของการเรามอบอนาคตที่มันแบบไม่ได้สดใสให้เขานะคะถึงคุณจะกลับมากอดรับฟัดเหวี่ยงเขามาขนาดไหนแต่เราก็ได้ทำลายนะคะทำลาย โลกที่สว่างไสวสดใสให้กลายเป็นโลกมืดตั้งแต่วัยเด็กอ่ะ โอ้ย พูดเล่าแล้วแบบยังแบบเสียใจอะนะคะ ก็ต้องมาทบทวนอีกทีว่าจี้จับเขาไปขังในห้องมืดกี่ครั้งแล้ว <laughs> นะคะน่าจะถึงแบบไม่น่าจะถึงแบบ5ครั้งไหมนะแต่ว่าจะกี่ครั้งก็ตามตอนนี้มีความรู้สึกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำแบบนี้เลยเขาดื้อขนาดไหนก็ตามนะคะจะเข้าไปกอดเขาจะเข้าไปกอดเขาแล้วค่อยๆบอกเขาด้วยความรักจะดีกว่าไหมนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดเนาะ มีบริบทอีกเยอะแยะมากมายกว่าจะได้ลูกมาจนอายุ18ปีแล้วก็ยังอยู่ในแนวทางที่ทุกคนถามว่าสอนลูกยังไงนะคะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของความที่เขาเป็นของเขาเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะนอกนั้นก็เป็นเรื่องราวของการที่เราก็ใช้ชีวิตให้เขาดูเปลี่ยนแปลงเขาให้เขาเห็นนะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบในทุกๆด้านนะคะที่จะทำให้เขามีความเป็นดีอยู่ดีกินดีครบบริบูรณ์สมบูรณ์ทั้งด้านการเรียนในเรื่องของนะคะการส่งเสริมสุขภาพพลานามัยที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้นะอ่ะ ฟังแล้วแบบว่าเดี๋ยวไปถอนจิตถอนใจในเรื่องนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันต่ออีกทีหนึ่งว่าระหว่างเป็นเด็กนะคะ มีประสบการณ์อะไรยังไงที่จะเอามาแลกเปลี่ยนกัน ใครคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่มือเดียวนะคะ แชร์ประสบการณ์ฝากไว้ได้นะคะเผื่อเราจะได้ต่อยอดแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อ single mom นะคะ single dad single mom นะคะ เพื่อจะเลี้ยงลูกยังไงให้มีความสุขแม้เลี้ยงเดี่ยวก็สู้สู้กันได้จ้ะฮัลโหลมาดาม สวัสดีค่ะ how are you นะคะ Thank you to watching นะคะ ก็คือตอนนี้คนไทยไม่มาดูแต่ว่ามีมาดามชาวต่างชาติมาดูด้วยนะคะฮัลโหลบ๊ายบาย ไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ ขอไปถอนจิตถอนใจเรื่องการที่ทำความผิดพลาดไว้กับลูกนิดนึงค่ะ แล้วมาเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบายมาดาม thank you see you.